งั้นพี่เชื่อไหมว่า เทนฮาก จะพาแมนยูชนะได้ในเกมต่อไปที่พบกับ
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่ออยู่ดี
เวสต์แฮม
ถึง ถึงแม้ว่าจะเล่นดีในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ด แต่กูก็ยังไม่เชื่อว่ามึงจะพาทีมชนะ สอง เกมติด สาม เกมติด มันต้องทำให้เห็นก่อนเว้ยว่าชนะสัก ห้า เกมรวด เออ ตอนเนี้ยความมั่นใจเทนฮาก
ครับ
มึงชนะแค่เกมเดียว กูบอกตรงๆว่ากูยังไม่มั่นใจกับมึงอะ
อา ยังไม่มั่นใจนะ
ยังไม่มั่นใจ
แต่ถ้า ถ้าเขาเรียก Spirit อะ ถ้าเขาปลุกใจหรือปลุกเร้าให้นักเตะเล่นได้แบบครึ่งหลังเนี่ย ผมว่าเขารอดนะเว้ยพี่ เพราะโปรแกรมจริง
ใช่
ๆ ก็แอบเข้า เข้า เข้าทางเขาเหมือนกันนะ เวสต์แฮม
อืม
อะ เชลซีเนี่ยตึงจริง แต่เล่นในบ้านตัวเองไง และสถิติก็ดีกว่าเชลซี
อืม
ถ้าพ้นนัดเจอเชลซีไปได้โปรแกรมในลีกเนี่ย รู้สึกจะเจอเลสเตอร์ต่อมั้งเล่นในบ้าน แล้วก็ไปเยือนอิปสวิช
อืม
เอาตรง ๆ มันไม่ใช่โปรแกรมที่ยากนะครับ
อืม
มันมียากสุดก็เชลซีเนี่ยแหละ
คือเอาง่าย ๆ อย่าบอกว่าเจอเชลซีเลย ถ้ามึงเล่นเหมือนไอ้ช่วง ยี่สิบ นาทีของครึ่งหลัง ไอ้ต้นครึ่งหลังอะครับ ตั้งแต่นาที สี่สิบหก จนถึงนาทีที่ ที่ หกสิบหก อะครับ
ครับ
ถ้ามึงเล่นได้แบบนั้นนะ ต่อให้เป็นทีมไหนในพรีเมียร์ลีกครับ แมนยูแม่งมันก็สู้ได้หมดแหละ แต่ผมก็สงสัยเหมือนที่อาร์มสงสัยเลยว่า
เออ
เย็ดแม่ทำไมมึงไม่เล่นแบบเนี้ยตั้งแต่นาทีแรก แล้วให้นำคู่ต่อสู้ไปก่อนสัก สาม ลูก เออ ผลต่างห่าง สาม ลูก แล้วมึงค่อยปรับมาเล่นเป็นเกมรับ อันนี้เข้าใจได้
ครับ
แต่เนี้ยเหมือนเกมล่าสุดเจอ เจอเบรนท์ฟอร์ด มึงเล่นดีนะ เหมือนมึงจะเล่นดี เฮ้ย เหมือนมึงจะมีเอาประตูที่สามเว้ย แต่พออยู่ๆมึงขึ้นนำสองต่อหนึ่งปุ๊บ จากที่เรือที่กำลังวิ่งสปีด ไปเงี้ย อยู่ๆมึงก็ทุ่นทิ้งสมอ แล้วมึงก็ค่อย
พี่
แต่ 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 ไปช้าๆอีก ความเร้าใจของแฟนบอลอย่างพวกเราแม่งอยู่ๆแบบกำลังคึก กำลังฮึกเหิม กำลังแม่งกำลังไปบู๊ กำลังจะไปสู้กับศัตรู สุดท้ายนายบอกว่า ถอย พวกเราถอย ถอย เออ นั่นแหละ มัน ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าอยากเห็นแบบแมนยูมัน มัน มันบู๊ดุดัน มัน มันกล้ากว่านี้สักหน่อย คือความสามารถของนักเตะมันทำได้เว้ย มันทำได้ แต่ทำไมมัน มันไม่บุกให้สุดก็ไม่รู้ มันมากล้าๆกลัวๆอยู่ทำไมก็ไม่รู้ ผม ผมติดอย่างนึงอะเทนฮาก
ใช่ แล้วมันก็เลยทำให้แฟน
ถ้ามึง
ๆ อย่างเราเนี่ยยังไม่กล้าไว้วางใจว่ากลับมาแล้วจริง ๆ ใช่ไหม มันก็เลยยังเป็นความรู้สึกแบบ
อือๆ ๆ
เฮ้ย เราก็ดีใจนะเว้ย กับที่แมนยูแม่งชนะเบรนท์ฟอร์ด
อืม
เย้ สาม แต้มเว้ยพวกเรา เย้
อืม
แต่
ดีใจ
โคตรกวน
ยอมรับ
มันก็จะ
โคตรกวน
ตรงๆว่า
มีแต่
ส้นตีนเลยไอ้เหี้ย
ดีใจ
กวนส้นตีนชิบหาย
<chuckles> เออแต่แบบ ก็ ก็ดีใจไง
อืม
สาม แต้ม เย้ ชนะแล้ว
<laughs>
แต่ มันก็จะมีคำว่าแต่ มันจะไม่ใช่แบบชม โอ๊ย ดีมาก ทุกอย่างดี แบบเรามาขิง เรามาแบบโม้กัน แต่มันก็จะมีคำว่าแต่ตลอดอะ นัดหน้ามันจะวิ่งกันไหม มันจะเล่นกันดีหรือเปล่า เราจะรอดหรือเปล่า เล่นเป็นเกมเยือนด้วย จะยังไงเนี่ย มัน มันยังมีความรู้สึกที่ทำให้แฟนบอลอย่างเราเนี่ยเกิดความกังวล ผมก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมช่วงเนี้ยเรายังไม่สามารถจะต่อยอดคุยอะไรเรื่องใหม่ๆได้ คือผมอะอยากจะนำเสนอเรื่องใหม่ๆนะที่มันเป็นเรื่องดีอะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเรื่องแย่มันก็เรื่องเดิมแล้วอะ เราก็คุยกันเรื่องเดิมๆ ผมอยากจะนำเสนอเรื่องดีเรื่องใหม่ๆบ้าง ว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ถึงได้ชนะติดต่อกันรวด ทำไมช่วงนี้ถึงเล่นดี คนนั้นร่างทองคนนี้ฟอร์มดี เชื่อผมเถอะว่าพี่โฟนพี่แนทหรือแม้กระทั่งผมอะแม่งอยากทำคอนเทนต์ชมนักเตะอะอย่างตอนเนี้ยอะมีเดอะลิกอะที่แบบเรานำเสนอได้ว่าเฮ้ยเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้อะพูดได้
ทุ่มเทนะอืม
เออทุ่มเทแต่แบบเอาแบบมวลรวมภาพรวมอะระบบวิธีการเล่นหรือแม้กระทั่งตัวโค้ชอะเชื่อผมเถอะว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าผลงานมันดีอะทุกคนพร้อมจะชมอยู่แล้วอะแต่ตอนเนี้ยมันเพิ่งจะชนะแค่นัดเดียวกลับมาชนะนัดเดียวในเกมลีกอะแล้วมันก็ยังตะกุกตะกักมึนๆอึนๆซึมๆมีทั้งช่วงที่ดีช่วงที่ไม่ดีสลับปะปนกันไปในเกมมันเลยยังเป็นความรู้สึกตกค้างของแฟนบอลที่ยังไม่ไว้ใจทีมตัวเองขนาดนั้นแล้วผมคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปอีก สองสาม นัดจนกว่าจะชนะรวดอะจนกว่าจะชนะรวดนัดเจอเชลซีอะผมว่าสำคัญน่ะแต่ก่อนจะผ่านไปถึงนัดเจอเชลซีไปเยือนเวสต์แฮมนี่จะรอดไหมคือตอนนี้ผมอยากเห็นแบบแมนยูมันอันดับในลีกมันขึ้นไปแล้วอะคือแมนยูมันตอนนี้แต้มมันติดลบอยู่ครับท่านผู้ชมอย่างไบรตันเงี้ยที่เราแพ้ใช่ไหมปีที่แล้วอ่ะเราไปเยือนเขาแล้วชนะอย่างสเปอร์ปีที่แล้วเราเล่นในบ้านเราเสมอปีนี้เราแพ้เลยโดนไปสามลูกหรืออย่างแอสตันวิลล่าปีที่แล้วเราไปเยือนเนี่ยเราชนะปีนี้เราไปเยือนเราเสมอถ้าเรานับเกมเดียวกันกับปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นจำนวนแต้มอ่ะเราติดลบอยู่นะตอนเนี้ย
อืม นั่นแหละ อืม อืม อืม
ดังนั้นน่ะเราต้องต้องเร่งทำแต้มเลยมิเช่นนั้นน่ะเทนฮากเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสซึ่งเป็นช่วงวัด เค พี ไอ อ่ะ
อืม
มันเขามีโอกาสที่เขาจะไม่รอดนะครับเขาต้องเขาต้องชนะเขาต้องเก็บในเกมลีกให้ได้อ่ะคุณจะจะจัดตัวยังไงก็ได้วางหมากยังไงก็ได้อ่ะผมขออ่ะสุดสัปดาห์นี้ชนะให้ได้ตอนนี้แมนยูเป็นจ่าฝูงแดนใต้อยู่นะครับ
อืม หนาวเหมือนกัน
หนาวเหมือนกัน
หนาวทางภาคใต้นะครับ
เออหนาวทางภาคใต้นะฮะประตูได้เสียนี่ลบสอง
ครับ ใช่ ครับ สุดยอด
อืมจาก
ครับผม
สุดยอดเลย
สิบสี่ อีกครั้งไปสู่จ่าฝูงแดนใต้
เล่น แปด เล่น แปด เกมตามหลังลิเวอร์พูล สิบ แต้ม เย็ดเข้ สิบ เล่น แปด เกมนะ ตามหลัง สิบ แต้ม นี่ถ้าเกิดเล่นครบทั้งฤดูกาล นี่ถ้าเกิดฟอร์มเป็นแบบนี้ มันจะตามกี่แต้มวะ <chuckles>